สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสปอยหนังเรื่องผจญภัยสายลับใต้พิภพค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี 2020 เรื่องราวเริ่มต้นที่ Artemis Fowl เด็กอัจฉริยะวัย 12 ปี ในตอนที่เขาอายุได้ 7 ขวบ เขาได้ชนะแชมป์หมากรุกในยุโรปโดยการเดินหมากแค่ 5 ตา ตอนเขาอายุได้ 9 ขวบ เขาชนะการแข่งขันด้านสถาปัตยกรรมที่ให้ออกแบบโรงอุปรากร และตอนเขา 10 ขวบ เขาสามารถโคลนนิ่งแกะได้ ซึ่งความโดดเด่นและความอัจฉริยะของเขาทำให้อาร์เทมิสไม่ค่อยเคารพผู้อื่น หรือแสดงออกว่าผู้อื่นเท่าเทียมกัน คุณหมอบำบัดของอาร์เทมิสจึงได้บอกข้อเสียนี้แก่เขา ซึ่งคุณหมอนั้นก็ได้อ่านประวัติครอบครัวของอาร์เทมิสจนได้รู้ว่าแม่ของอาร์เทมิสเสียชีวิตไปนานแล้ว และพ่อของอาร์เทมิสก็มักจะหายตัวไปอย่างลึกลับบ่อยๆ อาร์เทมิสจึงหัวเสียทันทีที่คุณหมอก้าวก่ายเรื่องของเขามากเกินไป เขาจึงได้เดินออกจากห้องไป ในด้านพ่อของอาร์เทมิสเขานั้นเป็นพ่อค้าขายของวัตถุโบราณ ของหายาก และหนังสือเทพนิยายไอริสแทบทุกเรื่องที่จะจินตนาการได้ ซึ่งพ่อของอาร์เทมิสนั้นก็เป็นพวกที่คลั่งไคล้สิ่งมีชีวิตในเทพนิยาย เขาจึงมักจะเล่านิยายเกี่ยวกับเลปพิคอร์ดแบนชีสไปและกอบลินให้อาร์เทมิสฟัง เขาได้แบ่งปันความคลั่งไคล้ของเขาให้อาร์เทมิสแทบจะทุกเวลาที่เขาว่าง พยายามทำให้อาร์เทมิสรู้เรื่องเกี่ยวกับแฟรี่และภูตต่างๆ แต่แล้ววันหนึ่ง พ่อของอาร์เทมิสก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากร เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าอาจเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปล้นของโบราณครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดหลายครั้งในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา และตอนนี้พ่อของอาร์เทมิสก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ อาร์เทมิสที่ได้เห็นข่าว จึงถึงกับอึ้งและกล่าวถามดอมบอดี้การ์ดประจำตระกูลว่า พ่ออยู่ไหนดอม ดอมจึงได้เดินมาจับอาร์เทมิสไว้ และบอกว่าเรายังไม่รู้ แต่ผมส่งคนไปที่เรือลำนั้นแล้ว อาร์เทมิสก็ร้องโวยวายออกมา บอกว่าพ่อของเขาไม่ใช่อาชญากร สักพักหนึ่งเสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น อาร์เทมิสที่คิดว่าพ่อโทรมา จึงรีบรับสายทันที แต่แล้วเสียงปลายสายที่เขาได้ยินนั้นกลับเป็นเสียงแปลกๆราวกับไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เอ่ยบอกเขาว่า พ่อของแกอยู่กับฉัน อาร์เทมิสจึงได้กล่าวขอหลักฐานจากชายลึกลับคนนั้น ชายลึกลับคนนั้นจึงได้ยื่นเครื่องมือสื่อสารให้พ่อของอาร์เทมิสพูด พ่อก็บอกอาร์เทมิสว่า อาร์เทมิสฟังพ่อให้ดี ลูกอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ ทุกอย่างที่พ่อเคยบอกมันเป็นเรื่องจริง แล้วชายลึกลับก็ดึงเครื่องมือสื่อสารไป พร้อมกับพูดว่า พ่อของแกขโมยบางอย่างจากฉันไปซ่อนไว้ แกต้องทำงานนี้แทนฉัน หาออคิวลัสให้พบ ไม่งั้นแกจะไม่ได้พบกับเขาอีก ฉันให้เวลาแกแค่ 3 วัน อาร์เทมิสก็สงสัยว่าออคิวลัสคืออะไร เขาจึงได้ถามเรื่องนี้กับดอม ดอมจึงได้ตัดสินใจพาอาเทมิสลงไปที่ห้องลับชั้นใต้ดิน ให้อาเทมิสดูวัตถุโบราณจากโลกอื่น ความลับที่พ่อตั้งใจจะบอกอาเทมิสในวันที่เขาพร้อมจริงๆ แล้วดอมก็พูดออกมาว่า ลองมองให้ทั่วๆอาร์ตี้ บางทีเรื่องราวพวกนี้อาจช่วยเราหาเขาได้ อาเทมิสจึงเริ่มสำรวจภายในห้องนั้น แล้วเขาก็ได้นึกถึงบทกวี บทที่พ่อมักจะอ่านให้เขาฟัง ทุกคืนก่อนนอน หรือแม้แต่ตอนที่พ่อจะออกไปทำงาน อาเทมิสจึงได้เริ่มท่องบทกวี พร้อมกับดูชื่อบนตู้ล็อกเกอร์ จนเขาได้พบกับสมุดบันทึกของพ่อ ในนั้นพ่อก็ได้บันทึกเตือนไว้ว่า อย่าให้ออคิวลัสตกอยู่ในมือคนชั่ว พวกเขารู้แล้วว่าวีดวูดให้อะไรฉันก่อนตาย ถึงเวลาแล้วที่ต้องเชื่อ อาเทมิสจึงคิดได้ว่าคำว่าถึงเวลาที่ต้องเชื่อ ก็คือถึงเวลาที่ต้องเชื่อว่าแฟรี่มีจริง แต่อาเทมิสก็ยังคงคิดว่ามันไม่มีจริงอยู่ดี ซึ่งความจริงแล้วนั้นแฟรี่มีอยู่จริงๆ พวกเขาอาศัยอยู่ลึกลงไปใจกลางโลก เป็นเวลานานกว่าพันปีแล้ว โลกของแฟรี่นั้นเป็นที่ที่มหัศจรรย์มาก หลากหลาย พิสดารและสวยงาม แถมยังมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากกว่าโลกมนุษย์อีก และเมื่อเหล่าแฟรี่รับรู้เรื่องการหายไปของออคิวลัส พวกเขาก็วิตกกังวลทันที ผู้บัญชาการรูทผู้บัญชาการแฟรี่ จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่แฟรี่ทุกตน ออกตามหาออคิวลัส ฮอลลี่ เจ้าหน้าที่แฟรี่สาววัย 84 ปี จึงอยากจะร่วมช่วยด้วย แต่ผู้บัญชาการก็ได้ห้ามเธอไว้ เพราะเธอยังเด็กเกินไป ในหน้าของอาเทมิส ดอมก็ได้ส่งหลานสาวของเขา จูเลียต เด็กสาววัย 12 ปี ที่เก่งกาจด้านการต่อสู้ มาช่วยอาเทมิสช่วยดูแลเขา เพราะอาเทมิสนั้นได้ทุ่มเทเวลาทั้งวันทั้งคืน ตามหาเบาะแสของออคิวลัส จนเขาได้พบข้อมูลสำคัญในบันทึกว่าบางครั้งแฟรี่ตนหนึ่งจะมาที่ต้นโอ๊กบนเนินเขาทาร่า อาเทมิสจึงคิดได้ว่าการตามหาแฟรี่ตนนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะข้อมูลบันทึกอย่างอื่นของแฟรี่เป็นภาษาที่แปลกไม่พอ ยังได้เข้ารหัสไว้อีกในหน้าของโลกแฟรี่อยู่ๆพวกเขาก็ได้พบว่ามีภูตตนหนึ่งที่ระบุไม่ได้หลบหนีออกไปที่โลกมนุษย์ ผู้บัญชาการจึงจำเป็นต้องสั่งให้ฮอลลี่ออกไปดูว่าภูตตนนั้นเป็นใคร ฮอลลี่ก็ดีใจมากที่เธอได้รับงาน เธอจึงได้รีบตรงออกไปขึ้นยานทนความร้อน และถูกดีดขึ้นมาสู่โลกมนุษย์ทางปล่องภูเขาไฟ แล้วฮอลลี่ก็ได้บินตรงไปตามหาภูตตนนั้นทันที จนได้รู้ว่าภูตตนที่หลบหนีนั้น คือโทรที่โตเต็มวัย แถมมันกำลังจะกินเด็กเข้าไปอีก ฮอลลี่จึงได้รีบบินตรงไปช่วยเด็กคนนั้นไว้ โทรจึงได้หันไปอาละวาดใส่ผู้คนแทน ผู้บัญชาการที่เห็นแบบนั้นจึงได้สั่งให้ทหารยิงแคปซูลหยุดเวลาปล่อยลงที่นั่น ทุกคนและทุกอย่างจึงหยุดนิ่งทันที จากนั้นฮอลลี่ก็ไล่ลบความทรงจำของมนุษย์ทุกคนที่อยู่ที่นั่น และพาตัวโทตนนั้นกลับไป จนสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาปกติ ไม่มีมนุษย์คนไหนจำได้ แต่แล้วอยู่ๆฮอลลี่ก็เปลี่ยนเส้นทางกลับแหกกฎของแฟรี่ เพราะเธอนั้นอยากจะชำระมลทินให้แก่พ่อ ที่ถูกเหล่าแฟรี่ เข้าใจว่าเป็นคนใช้เวทมนต์ขโมยออคิวลัสไป ผู้บัญชาการจึงรู้สึกโมโหมากบอกให้ฮอลลี่รีบกลับเข้าเส้นทางในหน้าของอาร์เทมิสเขาก็ได้นั่งอ่านบันทึกของพ่อจนได้รู้เรื่องของออคิวรัสว่ามันเป็นสิ่งของที่เป็นภัยต่อโลกมนุษย์และโลกแฟรี่เพราะมันสามารถเข้าถึงคาถาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนานของแฟรี่ได้สามารถเคลื่อนย้ายกองทัพข้ามมิติได้ในพริบตาซึ่งคนที่ต้องการมันก็คือโอปอโคบอยขณะเดียวกันฮอลลี่ก็ได้มุ่งตรงไปที่เนินเขาทาร่าซึ่งเธอไม่รู้เลยว่าดอมกับอาร์เทมิสได้ดักรอเธออยู่ที่นั่นอาร์เทมิสที่เห็นแฟรี่กับตาเป็นครั้งแรกเขาก็รู้สึกทึ่งมากจนยอมรับว่าทุกอย่างที่พ่อเล่าเป็นเรื่องจริงแล้วอาร์เทมิสก็สั่งให้ดอมยิงยาสลบใส่ฮอลลี่ฮอลลี่จึงได้รีบบินหนีแต่ก็ไม่ทันเธอจึงสลบไปเมื่อสัญญาณของฮอลลี่ขาดหายไปผู้บัญชาการก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดช่วยกันปฏิบัติการพาตัวฮอลลี่กลับมาเพราะพวกเขาจะเสี่ยงให้มนุษย์ดูไม่ได้ว่าเผ่าพันธุ์แฟรี่มีอยู่จริงในแง่ของฮอลลี่เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าเธอถูกขังอยู่ในกรงกลางห้องส่วนอาร์เทมิสก็ได้นึกถึงคำที่พ่อเคยสอนว่าห้ามมองตาแฟรี่เพื่อไม่ให้ถูกสะกดจิตและควรสวมแว่นป้องกันไว้เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกบงการความคิดซึ่งฮอลลี่นั้นก็พยายามจะทำแบบนั้นจริงๆแต่มันก็ไม่ได้ผลเธอจึงหงุดหงิดเล็กน้อยพูดขู่อาร์เทมิสว่าเธอไม่มีวันรอดไปได้พรรคพวกของฉันจะมาพาฉันกลับจากนั้นเหล่าแฟรี่ก็หยุดเวลาที่คฤหาสน์ฟาวไว้พร้อมกับยกทัพตรงมาที่คฤหาสน์ทันทีแต่อาร์เทมิสก็ได้เตรียมแผนรับมือไว้เช่นกันอาร์เทมิสกับดอมได้ใช้อาวุธของฮอลลี่ป้องกันการโจมตีของแฟรี่พร้อมกับยิงเครื่องหยุดเวลาจนทำให้เครื่องหยุดเวลาลวนและใกล้จะพังแล้วอาร์เทมิสก็พูดใส่หมวกอัจฉริยะบอกให้ผู้บัญชาการส่งคนมาเจรจาผู้บัญชาการจึงได้ตัดสินใจออกมาเจรจากับอาร์เทมิสเองอาร์เทมิสก็ได้เสนอให้ผู้บัญชาการส่งออคิวรัสมาไม่งั้นเขาจะเปิดเผยเรื่องแฟรี่สู่โลกซึ่งอาร์เทมิสนั้นก็รู้ว่ายังไงแฟรี่ก็ไม่ทำร้ายผู้คนหรือทำลายคฤหาสน์ฟาวเพราะมันเป็นกฎของแฟรี่ทุกอย่างจึงได้ตรงตามแผนเขาบีบให้ผู้บัญชาการตัดสินใจส่งคนแคระยักษ์หัวขโมยมือฉมังอย่างมอสมาที่คฤหาสน์แล้วอาร์เทมิสก็มาคุยกับฮอลลี่ทั้งสองก็เถียงกันไปมาจนฮอลลี่ได้พูดถึงเรื่องพ่อของเธอที่ตอนนี้ตายไปแล้วอาร์เทมิสจึงรู้สึกเห็นใจฮอลลี่กล่าวถามเธอว่าผมเชื่อใจคุณได้ไหมพร้อมกับถอดแว่นตาออกและถามเธออีกว่าเขาตายยังไงฮอลลี่ก็เล่าให้อาร์เทมิสฟังว่าเหตุเกิดที่เนินเขาทาร่าพ่อของฉันถูกฆ่าโดยเผ่าพันธุ์เดียวกันเพราะเขาขโมยบางอย่างที่เรียกว่าออคิวรัสอาร์เทมิสจึงพูดออกมาว่า ผมอ่านเจอในบันทึกของพ่อเกี่ยวกับออคิวรัสเกี่ยวกับ fairy ตนหนึ่งที่ปกป้องมันไว้ fairy ตนที่ชื่อบีดวูดซึ่งมันก็ทำให้รู้ว่าบีดวูดคือพ่อของฮอลลี่เองฮอลลี่จึงได้พูดออกมาว่าที่จริงแล้วพ่อของฉันไม่ได้จะขโมยแต่เขารู้ถึงความร้ายกาจของออคิวรัสที่เป็นกุญแจผีสามารถเปิดประตูระหว่างโลกได้เขาจึงได้นำมันไปซ่อนไว้จนถูกเหล่า fairy มองว่าเป็นอาชญากรแบบเดียวกับที่พ่อของอาร์เทมิสเจอทั้งสองจึงเริ่มเข้าใจกันและกันและเห็นใจกันในด้านของผู้บัญชาการและแล้วมอสก็มาถึงผู้บัญชาการจึงได้สั่งให้มอสขุดเข้าไปในคฤหาสน์ฟาวและพาตัวฮอลลี่กลับมาแลกกับการลดโทษจำคุกของมอสมอสจึงได้ลงมือขยายฟันกรามให้กว้างใหญ่และใช้ฟันขุดลงไปใต้ดินเข้าไปในคฤหาสน์ดอมที่สังเกตได้ถึงความผิดปกติจึงได้เดินไปดูจนเขาได้เห็นว่ามอสอยู่ในห้องแสดงภาพดอมจึงแจ้งเรื่องนี้กับอาร์เทมิสทันทีซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนที่อาร์เทมิสวางไว้เพราะเขารู้ว่าคนแคระชอบสมบัติและมีความสามารถในการตามหามันมอสจึงสามารถหาตู้เซฟของพ่อได้และเขาก็ลงมือเปิดตู้เซฟนั้นทันทีแม้ตู้นั้นจะตั้งระบบยากแค่ไหนมอสก็สามารถแก้ระบบกลไกมันได้จนเขาได้พบกับของที่อยู่ด้านในคือออคิวรัสมอสจึงถึงกับอึ้งทันใดนั้นอาร์เทมิสกับฮอลลี่ก็ได้เดินเข้ามาหยิบออคิวรัสไปซึ่งเมื่อเหล่า fairy รู้ว่าออคิวรัสอยู่ที่นี่เจ้าหน้าที่คัดเจีย fairy ที่เป็นหนอนบ่อนไส้ก็ได้แจ้งข่าวนี้ให้แก่โคบอยรู้โคบอยจึงได้สั่งให้เขาเข้าแทรกแซงยึดอำนาจของผู้บัญชาการรูทคัดเจียจึงได้ลงมือทันทียึดอำนาจจนสำเร็จแล้วคัดเจียก็แหกกฎของ fairy ส่งโทบ้าคลั่งมาที่คฤหาสน์ฟาวพร้อมกับสั่งให้ทหารปิดกั้นเวทมนต์ในบ้านไว้ฮอลลี่จึงใช้เวทมนต์ไม่ได้อาร์เทมิสและทุกคนในบ้านจึงต้องรีบหนีแต่ก็ไม่ทันการโทยักษ์ได้ถูกยิงเข้ามาในบ้านอย่างรวดเร็วจนพวกเขาหนีไม่ทันพวกเขาจึงจำเป็นต้องต่อสู้กับโทตนนั้นและพยายามหนีแต่แล้วปีกของฮอลลี่ก็ดันติดกับโคมไฟระย้าหมอจึงพยายามช่วยเธอออกมาแต่เขาก็ถูกโทขัดขวางและเล่นงานหมอที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้กลืนออคิวรัสลงไปเก็บไว้ในท้องก่อนแล้วเขาก็วิ่งออกไปจากนั้นโทก็หันไปเล่นงานอาร์เทมิสจนอาร์เทมิสเกือบจะถูกกินฮอลลี่จะได้เหวี่ยงโคมไฟตรงเข้าใส่โทยักษ์จนอาร์เทมิสรอดมาได้อาร์เทมิสจึงได้หันมาช่วยฮอลลี่ดันปีกของเธอออกจากโคมไฟนั้นแต่แล้วโทก็ได้โดดเกาะโคมไฟตามพวกเขามาโชคดีที่ฮอลลี่หลุดออกมาได้พอดีฮอลลี่จึงพยายามบินขึ้นไปป่วนโทยักษ์จนโทยักษ์พลาดท่าขาติดกับโคมไฟ อาเทมิสจึงจะใช้โอกาสนี้เล่นงานโทยักษ์แต่แล้วโคมไฟก็ได้หลุดตกลงมาพร้อมกับโทยักษ์ดอมที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ผลักอาเทมิสออกไปจนเขาถูกโทยักษ์ทับเข้าอย่างจังอาเทมิสจึงได้กล่าวขอร้องขอให้ฮอลลี่ใช้เวทมนต์รักษาดอมแต่ฮอลลี่ก็ทำไม่ได้เพราะเธอถูกปิดกั้นเวทมนต์อยู่อาเทมิสจึงรู้สึกเสียใจมากที่ต้องเสียบอดี้การ์ดประจำตระกูลไปแต่แล้วโชคยังดีที่ผู้กองแฟรี่เกิดเห็นใจฮอลลี่ขึ้นมาเขาจึงได้หันมาอยู่ข้างผู้บัญชาการสั่งให้ทหารเลิกปิดกั้นเวทมนต์ฮอลลี่จึงกลับมาใช้เวทมนต์ได้อีกครั้งเธอจึงได้บินตรงเข้าไปรักษาดอมทันทีจนดอมกลับมามีชีวิตและหายเป็นปกติอาเทมิสก็รู้สึกดีใจมากดอมก็เช่นกันจากนั้นพวกเขาก็ตรงไปหามอสมอสก็ได้โชว์ว่าออคิวลัสยังอยู่ดีในท้องของเขาแต่แล้วทันใดนั้นเครื่องหยุดเวลาที่บิดเบี้ยวก็เริ่มดูดแฟรี่เข้าไปแฟรี่ทุกตนจึงต้องรีบอพยพออกจากที่นั่นก่อนที่มันจะระเบิดฮอลลี่ก็พยายามจะหนีเหมือนกันแต่แล้วเธอก็ได้ตัดสินใจยังไม่กลับไปที่โลกแฟรี่แล้วเครื่องหยุดเวลาก็ระเบิดเป็นเสี่ยงๆจนทำให้ช่วงเวลาปั่นป่วนไปพักใหญ่และสักพักหนึ่งเวลาก็กลับมาเป็นปกติอาเทมิสจึงได้ใช้เวลานี้พยายามคิดว่าเขาจะช่วยพ่อของเขายังไงดีโดยที่จะไม่ต้องส่งมอบออคิวลัสให้โคบอยเขาคิดอยากจะใช้ออคิวลัสแต่เขาก็ได้นึกถึงคำที่ฮอลลี่บอกว่ามนุษย์ไม่สามารถใช้ออคิวลัสได้ถ้ามนุษย์คนไหนใช้คนคนนั้นก็จะตายทันทีฮอลลี่จึงได้บอกเขาว่าฉันจะช่วยนายเองอาเทมิสก็พูดออกมาว่าฉันจะเชื่อใจเธอได้ยังไงฮอลลี่ก็ตอบว่าตอนนี้ฉันกำลังแหกกฎทุกข้อของแฟรี่ที่มีอยู่อาเทมิสจึงได้เสนอแลกออคิวลัสกับพ่อของเขาฮอลลี่ก็ตกลงอาเทมิสจึงได้ยื่นออคิวลัสให้ฮอลลี่แล้วฮอลลี่ก็ลงมือร่ายเวทมนต์ใส่ออคิวลัสออคิวลัสจึงค่อยๆเปล่งแสงออกมาและเริ่มมีปฏิกิริยาแต่ขณะเดียวกันพ่อของอาเทมิสก็กำลังจะถูกโคบอยฆ่าเมื่อฮอลลี่ไล่เวทมนต์เสร็จออคิวลัสก็ได้ระเบิดแสงพร้อมกับส่งคลื่นออกมาอาเทมิสจึงได้วิ่งออกตามหาพ่อของเขาภายในบ้านแต่ก็ไม่พบเขาจึงคิดได้ว่ามันคงสายเกินไปแต่แล้วอยู่ๆก็เกิดเสียงดังขึ้นที่ห้องลับชั้นใต้ดินอาเทมิสจึงรีบวิ่งตรงไปที่นั่นเขาก็ได้พบกับแสงสีทองลอยขึ้นมาจากห้องนั้นเขาจึงมีความหวังขึ้นมาในใจและรีบวิ่งลงไปในห้องนั้นแล้วเขาก็ได้พบกับคนที่เขารักมากที่สุดพ่อของเขาที่ถูกอัญเชิญมาได้ทันเวลาพอดีอาเทมิสจึงรีบตรงเข้าไปกอดพ่อพ่อก็ได้ถามอาเทมิสว่าลูกทำได้ยังไงลูกช่วยพ่อได้ยังไงอาเทมิสจึงได้บอกว่าผมแค่ทำตามเรื่องราวโดยมีเพื่อนคอยช่วยไว้แล้วอาเทมิสก็ได้แนะนำฮอลลี่ให้พ่อรู้จักว่าเธอคือลูกสาวของบีดวูดพ่อจึงได้กล่าวชมบีดวูดให้ฮอลลี่ฟังว่า เขาเป็นแฟรี่ที่ยอดเยี่ยม เป็นเพื่อนรัก และเขาพยายามจะปกป้องออคิวลัสจากใครบางคน ในหมู่พวกเขา พ่อของเธอคือฮีโร่ตัวจริง เหมือนกับเธอฮอลลี่ แล้วพ่อก็มอบรายชื่อของแฟรี่ที่สมรู้ร่วมคิดกับโคบอย ที่บิดวูดฝากไว้ให้ฮอลลี่ ฮอลลี่ก็กล่าวขอบคุณ จากนั้นเธอก็ใช้ออคิวลัสส่งตัวเธอกลับไปยังโลกแฟรี่ พร้อมกับบอกลาอาร์เทมิส หลังจากนั้นออคิวลัสก็ถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัยในโลกแฟรี่ ฮอลลี่ก็ได้กลายเป็นแฟรี่ที่ทุกคนชื่นชมและยอมรับ ฮอลลี่จึงมีความสุขมาก ส่วนอาร์เทมิสกับพ่อ พวกเขาก็ได้เดินทางตรงไปหาโคบอย เพื่อสะสางความแค้นนี้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ถูกเล่ามานี้ ก็ถูกเล่าโดยมอส ที่กำลังถูกมนุษย์สอบสวน และทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนการของอาร์เทมิสที่ตั้งใจให้มอสถูกจับ และมาเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟัง เมื่อมอสเล่าเสร็จเขาก็ถูกอาร์เทมิสใช้หอพาหนีออกไป ไปร่วมกันจัดการโคบอย แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องผจญภัยสายลับใต้พิภพเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย